การที่เลือก Amazfit เนี่ยคือเขาอยู่กับสาย gadget เรื่องสุขภาพมานาน รองรับทุกการใช้งานแล้วนอกจากฟังก์ชันที่ติดมากับตัวเรือนและเขายังสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ด้วยนะที่เด็ดเลยคือเรากดครั้งเดียวเนี่ยเขาวัดทุกอย่างทุกโหมดได้เลย
ลองไปทดสอบดูวิ่งกลางแจ้งคือ GPS หรือว่าที่เขาจับตำแหน่งมาได้คือแม่นมากๆเลยนะ ดูจากแอป หรือว่าดูจากตัวเรือนก็ได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้สายสปอร์ตออกกำลังกายสุขภาพใส่สุดรุ่นแรกสำหรับคนรักการวิ่งตัวนี้ห้ามพลาดเลย Amazfit Cheetah รุ่นใหม่ล่าสุดอัดแน่นเทคโนโลยีใส่ AI ไปด้วยนะ ก่อนอื่นมาดูไฮไลท์ข้างกล่องกันหน่อยดีกว่าก็ Dual Band GPS and Route Navigation Advanced Running Partner AI Power Training Support Streamline Sport Design Long Battery Life ในส่วนของภายในกล่องก็จะมีตัวเรือน manual แล้วก็สายชาร์จนั่นเอง รุ่นนี้อย่างสวยใช้งานมาก็สักระยะแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่า ปรับแสงลงมาหน่อย หน้าจอ AMOLED เนี่ยค่อนข้างสว่างแล้วก็สีสดอยู่แล้วตัวนี้ทุกฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มสุดแล้ว นอกจากสายสปอร์ตใครไม่ได้ออกกำลังกายจ๋าๆหรือแบบเราเนี่ยก็ออกกำลังกายประปรายใส่ทั่วไปในชีวิตประจำวันก็ดูดีมากๆเลยตัวเรือนเนี่ยไม่ได้หนามาก แล้วก็ค่อนข้างบางแถมน้ำหนักโคตรเบา ก็เขาเกิดมาเพื่อสายวิ่งอยู่แล้วใช่ไหมแค่ 32 กรัมเท่านั้นเองตัวสายโคตรทน ยืดแล้วก็แข็งแรงมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ลุคใส่สูทสายหนัง อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ๆ เลยจะมีหมุดอยู่ข้างหลังถอดใช้กับสายใน Shopee Lazada Smart Watch ทั่วไปได้ไม่มีปัญหานะตัวนี้ โอเค มาดูในส่วนของตัวเรือนกันหน่อยดีกว่า ก็จะเป็นหน้าจอ AMOLED 1.39 นิ้วความละเอียด 326 ppi ถือว่าชัดมากเลยนะแล้วก็สู้แสงตอนกลางวันตอนบ่ายไม่มีปัญหาเลยเขาเนี่ยทำความสว่างได้ถึง 1,000 nit แล้วก็การปรับก็จะเป็นแบบ auto ด้วยนะ ก็ทำได้ง่ายๆเลยนะ เลื่อนลงมาแล้วก็ brightness แล้วกด auto นั่นเองแค่นี้เองเห็นไหมก็ปรับลดลงมาให้อัตโนมัติเลยโคตรชัด คมแล้วก็สีสดมากๆ ใช้อ่านข้อความกลางแจ้งไม่มีปัญหาอะไรเลย รองรับภาษาไทยตัวอีโมจิมาครบ แล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนแอปต่างๆ มันก็โชว์สัญลักษณ์หรือว่าแยกประเภทมาให้ด้วยนะ แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดเลยนอกจากตัวเรือนแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ interface หน้าจอการใช้งานแล้วก็ UI ต่างๆนะมันจะแตกต่างกับสมาร์ทวอททั่วไปอ่ะเขาจะมีshortcut มีการ์ดต่างๆ ลูกเล่นเยอะมาก ตอนเรามาใช้วันแรกๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชินนะ เพราะว่าการปัดหรือว่าการใช้งานมันจะต่างกัน อย่างปัดซ้ายไปขวาเนี่ยก็จะเป็นข้อความหรือว่าเป็นการแจ้งเตือนนะ แล้วก็ปัดขึ้นก็จะมีการ์ดหรือว่า shortcut ต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถมา custom หรือว่ามาใส่เอง แล้วเราก็ยังสามารถกดเข้าไปเพื่อดูแบบละเอียด แล้วก็ปัดจากบนลงล่างเนี่ยก็จะเป็น shortcut การตั้งค่าตัวเรือนแบบรวดเร็วนั่นเอง ส่วนเม็ดมะยมหรือว่าด้านขวาบนเนี่ยเราสามารถใช้เพื่อทำการเลื่อนเมนูหรือว่าเลือกโหมดต่างๆ แล้วก็ยังกด select หรือว่าเข้าสู่โหมดนั้นๆ การออกกำลังกายเวลาเรากดเข้าไปในโหมดแล้วเนี่ยมันก็จะทำการล็อกหน้าจอเพื่อที่จะไม่ให้ไปอุบัติเหตุหรือว่าโดนหยุดการใช้งานของเขาเนาะการปลดล็อกหน้าจอแบบรวดเร็ว หรือไม่อยากกดปุ่มอะไรเลย ก็หมุนตัวเม็ดมะยมได้เลยนะ ถือว่าใช้ฟังก์ชันที่มีให้เกิดประโยชน์สุดๆ แล้วเวลาหมุนหรือว่าการสั่นสะเทือนของเขาเนี่ยคือมอเตอร์มันให้feel แบบว่าไม่เหมือนกับสมาร์ทวอททั่วไปที่มันแบบว่าสั่นได้เฉ ยๆ feeling มันต่างกันเลยนะ อยากให้เพื่อนๆไปลองของจริงมาก แล้วทำไมมันถึงได้ต่างจากสมาร์ทวอททั่วไปใช่ไหมก็แบรนด์ Amazfit เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะมาตั้งแต่ปี 2556 แล้วนะ เป็นผู้นำตลาดด้านนาฬิกาสวมใส่หรือว่าเทคโนโลยีด้านสุขภาพเลย แล้วก็มียอดขายหรือว่าจัดส่งไปมากกว่า100 ล้านเครื่องแล้วนะ มาที่ตัวเรือนต่อกันหน่อยดีกว่า หน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นทรงกลมตัวเรือนโลหะ การประกอบต่างๆ นานานี่คือทำมาได้ดีซีลมาแน่นหนา ข้อดีของสายแบบนี้นอกจากจะเบายืดหยุ่นแล้วมันก็ยังระบายอากาศระบายเหงื่อใช้งานง่ายดู นี่ปกติมันไม่สามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะ ก็เพราะว่ารุ่นนี้เขาชูโรงเรื่องการวิ่งนั่นเอง เวลาออกไปวิ่งเนี่ยไม่ต้องพกมือถือก็ได้ หรือว่าจะดาวน์โหลดตัว map save เอาไว้ในตัวเรือนก็ทำได้เหมือนกันนะ อย่างเราไปวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีจับสัญญาณ GPS หรือว่าใช้คลื่นสัญญาณจากดาวเทียมถึง 6 band เลย ก็จะมี GPS GLONASS Galileo QZSS เปิดเต่าแล้วก็ NAVI หรือ Navi นั่นเอง
ลองไปทดสอบดูวิ่งกลางแจ้งคือ GPS หรือว่าที่เขาจับตำแหน่งมาได้คือแม่นมากๆเลยนะ ดูจากแอป หรือว่าดูจากตัวเรือนก็ได้ แล้วก็ในส่วนฟังก์ชันใหม่เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลด map หรือว่าเอา GPS เนี่ยลงไปในตัวเรือนได้เลยนะเผื่อบางทีเราวิ่งตรงที่อับสัญญาณนะเราก็ช่วยประหยัดแบตด้วยในการใช้ map ที่เราดาวน์โหลดมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยฟังก์ชันใหม่แจ๋วมาก
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่สายวิ่งตัวเรือนเนี่ยก็มาพร้อมกับโหมดออกกำลังกายถึง 150 กว่าแบบเลย มีเยอะมากๆ เขาก็จะจัดหมวดหมู่เอาไว้นะ ไม่งั้นเนี่ยไล่หาตาเหลือกกันพอดี หรือถ้าเกิดว่าอยากจะกดผ่านแอปก็ทำได้เหมือนกันนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราลืมเนี่ยเขาก็ยังสามารถตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติได้เลยถึง 8 แบบ
แล้วก็ในโหมดของการวิ่งเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นความสูงความชันจำนวนก้าวระยะทางอัตราการเต้นของหัวใจออกซิเจนในเลือด แล้วก็อื่นๆอีกเพียบเลยนะโอ้ตัวนี้เอาเรื่องจัด แต่ที่มีเพิ่มมาแล้วก็รุ่นนี้เป็นตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น Zepp Coach นั่นเอง จะเป็น AI เราสามารถไปตั้งค่าในแอปก่อนได้นะ ว่าเราเนี่ยอยากจะได้ความแข็งแรง หรือว่าอยากจะได้ endurance ถึกทน แล้วก็ออกกำลังกายวันไหนบ้าง เป้าหมายเราเป็นยังไง เขาก็จะวิเคราะห์ออกมาเราก็จะจัดตารางให้เรา แล้วก็จะสอนเรา step step เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ที่เพิ่งมีมาเลยนะครับผม คือถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ Smart Watch เนี่ยมันจะมีค่า PAI ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ on steroid รวม AI เข้าไปด้วย แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ รวมถึงข้อมูลในเน็ตก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนใช่ไหมแล้วก็มา train เราอีกทีหนึ่งนั่นเองนะ อันนี้คือดีมากๆเลย พอเขาเนี่ยจะติดตามผลแล้วก็track การออกกำลังกายของเรา แล้วก็ปรับให้ทุกวันแล้วก็เป็นแบบ real time เลยนะ อย่างเราเล่น weight อย่างเงี้ยมันก็คอยปรับน้ำหนักตลอดใช่ไหมไม่งั้นมันก็อยู่กับที่นั่นเอง แล้วอย่างเราเนี่ยสายไลฟ์สไตล์ทั่วไปการ tracking ก็มาครบนะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นหัวใจ SpO2 การนอนหลับความเครียด หรือจะฝึกหายใจก็มีมาหมดครบทุกฟังก์ชัน แต่ว่าทีเด็ดเลยคือเราสามารถกดครั้งเดียวเนี่ยเราให้เขาวัดทุกอย่างทุกโหมดได้เลยนะ ไม่ถึง 1 นาทีเองตรงนี้คือ work มาก แต่ปกติแล้วเขาก็auto หรือวัดให้เองอัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจที่เขาวัดเนี่ยใครออกกำลังกายทางน้ำหรือว่าชอบว่ายน้ำเขาก็วัดได้เหมือนกันนะทั้งที่อยู่ในน้ำเลย ก็ตัวนี้เขารองรับกันน้ำ IPX 68 ลงได้ถึง 50 เมตร หรือว่า 5 ATM นั่นเอง การเชื่อมต่อผ่านมือถือเนี่ยก็ง่ายๆผ่านแอป
Okay.
Zepp เลย เข้าไปอย่างแรกเลยนี่ก็เปลี่ยน Watch Face เขาสามารถเลือกได้กว่า 200 แบบเลย แล้วก็มีมาให้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้รูปภาพจากมือถือก็ custom แล้วก็เลือกรูปเราเองใส่สีแต่งตัวหนังสือ แต่ก็ชอบใช้ที่มันยอดฮิตหรือว่าที่คนเขาใช้กัน เขาเนี่ยดีไซน์มาให้สามารถกดแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลต่างๆ แบบละเอียดได้จากหน้าแรกเลยนะ คือแบบไม่ต้องไปเลือกหมวดหมู่อะหรือว่าตัวอื่นเนี่ยเราเปลี่ยนไปปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนตามเลยนะ กดมาตัวนี้เขาก็มีการออกกำลังกายอยู่ตรงหน้าเนี่ย คือมันทำได้เยอะมากๆเลย แล้วก็สำหรับคนที่วิ่งแล้วไม่ชอบพกมือถือเนี่ยตัวเรือนเขาก็สามารถใส่เพลงไปได้กว่า 200ถึง400 เพลงเลยนะ แล้วก็สายเที่ยวอย่างเราเนี่ยสมาร์ทวอทชช่วยชีวิตไว้ได้เยอะมาก คือมันสามารถใช้เป็นชัตเตอร์กดผ่านตัวเรือน ให้มือถือที่มันตั้งอยู่ไกลๆหรือว่าอยู่บน tripod ถ่ายได้ง่ายๆเลย แล้วไม่ได้พกมือถือแต่ว่าอยากจะควบคุมเพลงก็ทำได้ผ่านสมาร์ทวอทเลยนะ play pause เพิ่มลดเสียงหรือว่าเล่นเพลงถัดไปย้อนกลับทำได้หมดเลย อันนี้เราก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะ หาที่ชาร์จแทบไม่เจอ ตัวนี้มันใช้งานได้เกือบ 2 อาทิตย์เลย คือแบตโคตรอึด แต่ของเราเนี่ยใช้เยอะจะมารีวิวก็เล่นมันตลอดเลยนะ ประมาณ 7 วันเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนใช้หนักๆก็ชาร์จทีหนึ่งถือว่าแบตอึดเลยนะสำหรับหน้าจอ AMOLED ที่มันสู้แสงแล้วก็สีสดขนาดนี้ ตอนเราไม่ได้ใช้เนี่ยเขาก็จะเข้าสู่โหมด Always on Display ให้อัตโนมัติเลย หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้หน้าจอดับเลยก็ชวบเอาหน้ามือไป cover นี่ก็จะเป็นหน้าจอ Always on Display ของเขาแล้วกด Double Tap ก็จะเป็นหน้าจอปกติ ตัว Always on Display เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปตามแต่ละหน้าจอนะ อย่างเช่นนี้ อ่ะแล้วก็ชวบนี่ก็จะเป็นหน้าจอ Always on Display อีกอันหนึ่งคือทำมาแบบรองรับหลายอันมากๆ แทบทุกอันน่ะคือใส่ใจสุดๆ แล้วก็กดค้างเอาไว้ มันจะเป็นการเลื่อนหน้าจอใช่ไหม แต่หน้าจอไหนที่มันสามารถ custom ได้นี่ก็จะมีรูปเครื่องมือด้านล่างนะ เราก็ยังสามารถเนี่ยเลือกได้เลยว่าตรงนี้จะให้โชว์อะไร ตรงนี้จะให้โชว์การวิ่ง ตรงนี้แคลอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ภายในแอปเนี่ยนอกจากฟังก์ชันที่ติดมากับตัวเรือนและเดี๋ยวเข้ามาให้ดูกันหน่อยก็แอป Zepp นี้ใช่ไหม เขายังสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ด้วยนะ นี่ก็มาที่ App Store เลย มีแอปอีกเพียบเลยนะ นี่ News แจ้งเตือนการกินน้ำ Magic Hour โอ้โห เต็มเลย มี Climbing Task สิ่งที่ต้องทำ Calculator โยคะ Pilates โอ้โห เพียบเลยนะ ตรงนี้มี Blood Sugar ด้วย พวกนี้ก็มาดาวน์โหลดแล้วก็ใส่ไปยังตัว Smart Watch ได้เลย ก็กด install เรียบร้อย ดาวน์โหลดโคตรเร็ว Dual Core ของเขาใช่ไหม เดี๋ยวมาหน้าแรกให้เพื่อนๆดูก่อน แล้วก็มาที่แอปหน้าหลักเลยนะ กดไปทีนึงก็ล่างสุดดู ลื่นจัดนี่เครื่องคิดเลข แล้วก็ใช้งานแอปเพิ่มเติมได้เลย มีแอปมาให้เรื่อยๆเลยนะ ดาวน์โหลดผ่านแอป แล้วก็สำหรับคนที่ออกกำลังกายแต่ไม่ได้เน้นวิ่งเนี่ย เขาก็ยังมีค่า PAI Personal Activity Intelligence มาให้นะ อันนี้กระตุ้นให้เราออกกำลังกายได้ดีมากๆ มาในส่วนของราคากันบ้างดีกว่า ฟังก์ชันจัดเต็มตัวเรือนลื่นๆ ใครสายวิ่งนี่ โอ้โห ต้องโดนเลย ก็จะเปิดตัวมาที่ 1,590 บาทนั่นเอง ไม่ถึงหมื่นแต่ฟังก์ชันให้มาทุกอย่างเท่าที่สมาร์ทวอทช์เรือนหนึ่งเนี่ยจะทำได้แล้วนะ ที่เพิ่งมีเลยเนี่ยก็จะเป็น AI Coach นั่นเองเหมือนเราจ้าง PA Personal Assistant หรือว่า Trainer เวลาเราไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยนอกจากจะทำให้การออกกำลังกายเรามีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยยังกระตุ้นให้เราอยากออกไปออกกำลังกายอีกนะอันนี้ก็ใช้เป็นข้ออ้างได้เลย ซื้อตัวนี้มาจะต้องออกกำลังกายแน่นอน หรือใครไม่ได้สายออกกำลังกายไลฟ์สไตล์ทั่วไปการที่เลือก Amazfit เนี่ยอย่างแรกเลยคือความลื่นนะ แล้วก็ UI การใช้งานต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนสมาร์ทวอทช์ทั่วไป คือเขาอยู่กับสาย gadget เรื่องสุขภาพมานาน หน้าจอ UI Interface อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่าง รองรับทุกการใช้งานแล้วก็มีแอปต่างๆ มาโหลดให้ใช้งานได้เรื่อยๆเลย โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย